Week old unrefrigerated pie. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Invite a psycho killer inside. Scratch a drug dealer's brand new ride. Take your helmet off in outer space. Use a clothes dryer as a hiding place. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Keep a rattlesnake as a pet.
ครับที่ผมผู้ว่าพาเที่ยวได้พามาเที่ยวชมถ้ำแก้วโกมลนี้เรามีอยู่ 5 ห้องนะครับ แต่ละห้องเนี่ยก็สวยงดงามแตกต่างกัน โดยเฉพาะห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายเนี่ย คือที่นี่เป็นถ้ำที่เป็นแร่แคนไซต์นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยผมได้ไปเที่ยวชมถ้ำมาหลายแห่งทั่วโลก แต่ว่าเป็นถ้ำหินปูนบ้างหินงอกหินย้อยบ้าง แต่ที่นี่เป็นถ้ำแคนไซต์ซึ่งลักษณะจะสวยงามมันจะออก เหมือนกับปุ่มดอกเห็ดบ้าง เป็นเหมือนกับ ใบสาหร่ายที่แตกออกมา เล็กๆๆๆๆน้อยๆตรงนี้มันเหมือนกับวิมานนะฮะเราอยู่ในวิมานที่เป็นขาวโพลนเป็นหิมะ แล้วก็มีแสงประกายแวววาวแวววับแวววาวต่างๆเนี่ยให้เห็น แล้วก็ธรรมชาติที่งดงาม ซึ่งในถ้ำนี้เนี่ย ยังมีน้ำหยดคือหมายความว่าเป็นถ้ำที่ยังก่อให้เกิด ที่ความสวยงามที่เป็น งอกขึ้นมาแล้วก็ย้อยมาแล้วก็เป็นดอกไม้ดอกอะไรต่างๆ มากมายเนี่ยตลอดเวลานะครับ ซึ่งก็คิดว่าเป็นถ้ำที่ แร่แคลไซต์ที่ มีอยู่ในโลกนี้ สามแห่งเท่านั้นก็คือที่ประเทศจีน และประเทศที่ ออสเตรเลีย และก็ประเทศไทยก็ถือแม่ลาน้อยแห่งนี้แม่ฮ่องสอนนะครับ ก็นับว่าพวกเราโชคดีที่ได้ มาเที่ยวถ้ำแห่งนี้ที่1ใน3ของโลกครับ
Set fire to your hair. Poke a stick at a grizzly bear. Eat medicine that's out of date. Use your private parts as piranha bait. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die.
So many dumb ways to die.
สวยมาก
เดี๋ยวเข้าสู่ห้องที่ 5 นะคะ นี่ค่ะท่านที่เป็นตัวอย่างผลึกแร่ที่ถูกจับสัมผัสหรือว่าถูกเส้นผมค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอโอ้พอ
ค่ะถ้าเราไปจับมันปั๊บ เพราะว่าค่ะ
ไปถูกแล้วมันเป็นสีดำเสียหน้าเสียดายนะ
ใช่ค่ะ มือของเราก็คือมีความเป็นกรดเป็นด่างนะคะ
อ๋อ
มีเหงื่ออยู่ ถ้าไปจับมันก็จะดำถูกเส้นผมอะไรพวกนี้ค่ะ
โอ้ โอ้ดำไปหมดเลยนะ
ตามเสียหาย ค่ะ เดี๋ยวเข้าสู่ห้องที่ 5 นะคะ เพลิดเพลิวมณีบุปผาค่ะ ห้องที่ 5 นะคะ ท่านเพลิดเพลิวมณีบุปผา แต่ว่าช่อที่สวยที่สุดนะคะ อยู่ในห้องนี้ค่ะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะคะที่เป็นช่อๆคล้ายกับปะการัง
โอ้นี่เป็นช่อ
หาดูยากห้องอื่นจะไม่มีนะคะถ้ำอื่นก็จะไม่มีเลยค่ะนี่ค่ะ
ดู มันเป็น
ที่มีรูปภาพ
เหมือนกับ ปะการังแบบฝอยๆนะ
ใช่ค่ะท่าน
ออกมาสวยสวยมากเลยดูสิ
ค่ะ ท่านขยับเข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ
เป็นช่อใสสวย เนี่ยนะ นะ อันนี้ก็เป็นปุ่มอันนั้นเป็นฝอยเล็กๆเล็กๆๆโอ้โห
ค่ะ
ถือว่าธรรมชาตินี่ บริสุทธิ์แล้วก็สวยงาม มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันไหลออกมาถึงมันจะขึ้นเป็น ฝอยๆเป็นช่อเนี่ยนะ
ค่ะ
คือผมไม่เห็นแต่เวลาหินงอกหินย้อยมันก็ย้อยลงมาหรือว่าหยดติ้งติ้งหรือว่าค่อยงอกอยู่มาแต่นี่มันสามารถ ออกมาเป็นเหมือนช่อดอกไม้ <laughs> ช่อเนี่ย ช่อ
มันจะมีองค์ประกอบที่การเกิดคือไอน้ำร้อน
Get your toast out.
สำหรับช่วงเวลาในการเที่ยวชมถ้ำแก้วนี้ สามารถเที่ยวได้ตลอดปี แต่ช่วงที่ดีที่สุดคือช่วงเดือนตุลาคมถึงเมษายน เพราะเป็นช่วงที่น้ำในถ้ำแห้งสนิท ไม่เปียกชื้น รวมถึงไม่มีหยดน้ำจากเพดานถ้ำให้รำคาญ
So many dumb ways to die. Dumb ways to die.
และเนื่องจากถ้ำแก้วเป็นโพรงถ้ำที่อยู่ลึกลงไปใต้ดิน อากาศถ่ายเทไม่สะดวก นักท่องเที่ยวที่มีสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง หรือว่ามีโรคประจำตัวจึงไม่ควรเข้าไปในถ้ำ หรือหากต้องการเข้าไปชมความงามในถ้ำ ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่พาชมก่อนเพื่อความปลอดภัย
Ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die. So many dumb ways to die.
Keep a rattlesnake as a pet. Sell both your
หัวหน้าอุทยานแก้วโกมลอยากจะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมถ้ำแก้วโกมล อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ อันซีนของแม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ค่าบริการเที่ยวชมของเราก็ไม่แพงนะครับ อยากให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมให้ได้ ซึ่งเราเปิดบริการตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 4:30 นของทุกวันนะครับทั้งปีนี้เราจะปิดบริการตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงกันยายน ของทุกปีนะครับก็ขอขอบคุณนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวถ้ำแก้วโกมลอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนขอบคุณครับ
To your hair. Poke.
ในส่วนของการบริการนักท่องเที่ยวในการเข้ามาชม ถ้ำแก้วโกมลอำเภอ แม่ลาน้อยนะครับ คือ ในถ้ำแก้วโกมลก็เป็นสถานที่สวยงามเป็นถ้ำแคมไซต์ที่ เป็น1 ใน 3ของโลกนะครับ การบริการนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ดีในพื้นที่ก็ดีนะครับคือทางอบต.กับ ชุมชนแล้วก็ วนอุทยานได้ประสานร่วมมือกันในการ ต้อนรับนักท่องเที่ยวคือ เนื่องจาก หน้าถ้ำข้างบน เป็นสถานที่คับแคบและถนนขึ้นไปเป็นที่ชันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวที่มาโดยรถตู้ก็ดีรถส่วนตัวก็ดีที่ ไม่มีความชำนาญเส้นทางนะครับ นั้นก็จะเป็นอันตรายได้แต่ในส่วนของอบต.หน่วยความสะดวกคือสถานที่ เขาเรียกว่าจุดศูนย์บริการท่องเที่ยวคือ มีที่จอดรถนะครับแล้วก็จำหน่ายบัตรแล้วมีรถ สองแถวบริการโดยผู้ชำนาญเส้นทางนะครับ
ก็ได้ทราบว่าสวย
อืม ค่ะแล้ววันนี้นี่เดินลงไปในถ้ำนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะความรู้สึก
เหนื่อยครับ
รู้สึกเหนื่อยแต่ก็คุ้มอ่ะ
<laughs> สวยมากอะสวยมาก คิดว่า เป็นแหล่งที่สวยไม่คงจะไม่มีที่ไหนอีกแล้วที่สวยนะ
แล้วเรื่องของการบริการนี่คุณป้าคิดว่ายังไงบ้างคะ
สวย
บริการก็ดีค่ะ
ก็ดีครับ คนนำทางดีมาก <laughs> แนะนำ ทุกจุดนะฮะ
มากันกี่คนครับเนี่ย
มากัน3 คนค่ะ
มาสามคนนี่แหละครับ
สามคนเนี่ยนะนั่งรถมาจากชลบุรีเนี่ยนะ
ชลบุรีอ่างศิลาค่ะ
ชลบุรีฮะ อยู่อ่างศิลาเลย
มาเรื่อยๆวันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนต่อ
แม่ฮ่องสอนค่ะ
อ๋อเข้าไปแม่ฮ่องสอน
แล้วจะไปแม่ฮ่องสอนนี่มีแหล่งท่องเที่ยวในใจหรือยังคะว่าจะไปเที่ยวที่ไหน
ก็ไปเที่ยวบ้านรักไทย
ก็จะไป ที่
ปางอุ๋งอะไรเงี้ย
รักไทย
แล้วเราจะขี่รถออกไปทางไหนต่อ
ไปปลายครับ
เข้าไปปาย
ออกปลายแล้วก็ออกเชียงใหม่เลย
เคยมาไหมครับแม่ฮ่องสอน
เคยมาครับ
เคย
เคยมาแล้วฮะ
เคยมา แต่วิ่งผ่านอันนี้เพิ่งเข้ามา
แม่ฮ่องสอนนี่ประทับใจที่ไหนมากที่สุดฮะ
ก็ปางอุ๋งเลยครับ
ปางอุ๋งเหรอฮะ
เที่ยวปางอุ๋ง
แล้วจะขึ้นไปนอนไหมครับ
ขึ้นค่ะ
ก็ขึ้นอ่ะวันนี้ขึ้น
มาเที่ยวนี้ก็จะขึ้นไปนอนเหมือนกันใช่ไหม
ไปนอนครับ แล้วจะไปนอนปลายด้วย
ถ้าจะเชิญชวนคนที่อื่นมาเที่ยวนี่จะ เชิญยังไงดีฮะ
ก็ให้มาเที่ยวเลยครับที่นี่มัน สวยอ่ะถ้ำแก้วโกมลนี่สวยมาก
ครับก็ในการเดินทางที่ผมพาท่าน ผู้ชม และพี่น้องประชาชนมาในรายการผู้ว่าพาเที่ยวในถ้ำแก้วโกมลในเทคแรกนี้เนี่ยการเดินทางสะดวกมากครับ จากเชียงใหม่มาถนน 108 เนี่ย ก็ผ่านมาทางอำเภอฮอด อำเภอแม่เสลียง แล้วก็มาแม่ลาน้อยระยะทางประมาณ 230 กิโลเมตรเศษ หรือว่าท่านจะมาจาก จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็ผ่านมาอำเภอเมืองอำเภอขุนยวมและแม่ลาน้อยก็ประมาณ 140 กิโลเมตรเศษนะครับ การท่องเที่ยวที่มาในครั้งนี้ก็ถือว่าประทับใจนะครับถ้าท่านมาก็ติดต่อที่ทางอำเภอท่านนายอำเภอหรือว่าที่อบต.แล้วก็มาเจอก็ที่ วนอุทยานถ้ำแก้วโกมลนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มีไกด์นำเที่ยว สาวๆสวยๆด้วยครับ นี่คือเทปแรกของรายการผู้ว่าพาเที่ยวนะครับซึ่งท่านสามารถ ติดตามได้ทาง Tonwan CableTV และก็ทาง โซเชียลเน็ตเวิร์ก โดยทาง YouTube ทาง เว็บไซต์ทางแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งรายการนี้ก็จะพาเที่ยวชม สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งมีอยู่มากมายนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนพบกันในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
และนั่นก็คือทั้งหมดของรายการผู้ว่าพาเที่ยวเทปแรกในครั้งนี้คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการผู้ว่าพาเที่ยวได้ทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นจังหวัดแม่ฮ่องสอนช่อง Tonwan CableTV ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.และสามารถชมรายการย้อนหลังผ่านระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook และชมผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ www.maehongson.th
Get your toast out with a fork. Do your own electrical work. Teach yourself how to fly. Eat a 2-week-old unrefrigerated pie. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die. So many dumb ways to die.